ตอนนี้อายุมากขึ้นยิ่งมีปัญหาชัดเลยบริเวณตรงเว้าเอ็มตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กิ๊ฟชมชนกนะคะ อดีตกิ๊ฟเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัว ตอนที่กิ๊ฟเป็นแอร์ค่ะ กิ๊ฟต้องมัดผมรวบตึงอยู่เป็นประจำทำให้มีปัญหาผมบางลงแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ยิ่งตอนนี้อายุมากขึ้นนะคะ ยิ่งมีปัญหาชัดเลยบริเวณตรงเว้าเอ็มตรงนี้ค่ะ
แล้ววันนี้กิ๊ฟก็จะมาปลูกผม Long Hair แบบไม่ต้องโกนผมนะคะ หรือที่เรียกว่าเทคนิค Long Hair FUE โดยคุณหมอก็ได้วาดเค้าโครงออกแบบให้เหมาะสมกับแต่ละคน จะทำให้กรอบหน้าเราชัดขึ้น ดูดีขึ้น ชอบมากค่ะ ถูกใจมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เสร็จขั้นตอนของการเก็บเซลล์กราฟผมแล้วนะคะ ตอนทำเนี่ยก็แบบแอบตื่นเต้น แต่แบบจริงๆเราก็แค่ฉีดยาชา มีเจ็บนิดเดียวเองอะค่ะ หลังจากนั้นก็นอนทำสบายๆชิลๆเลยอะค่ะ แทบไม่รู้สึกอะไรเลย คุณหมอมือเบามาก ตื่นมาอีกทีมาดูผมข้างหลังเนี่ย โหยังสวยเหมือนเดิมเลยอะรู้สึกดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ทำมาครบ 14 วันแล้วค่ะ รู้สึกพอใจมากๆเลย เวลาที่แบบเอาผมขึ้นนะคะ ก็รู้สึกว่ากรอบหน้าของเราอะชัดเจนขึ้น สวยขึ้น หวานขึ้น แถมยังดูเด็กขึ้นด้วยค่ะ
กิ๊ฟแนะนำเลยค่ะ คุณหมอเบญ Medirenclinic ค่ะ